ทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับช่องมิสเตอร์ Phomma คือเก่าเนาะซึ่งว่ามื้อนี้ก็สีมาอ่าบักโกยทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มาหน้าผู้เดียวคือเก่าเนาะทุกคนซึ่งว่ามื้อนี้เป็นมื้อวันศีลเนาะก็เลยว่ามาหน้าคนเดียวเนาะมาเกือเป็ดเกือไก่แล้วก็พักผ่อนเนาะทุกคนก็เลยว่าได้ยินแม่เพิ่นว่าว่ามีกล้วยสุกอยู่ในโซนนี้เลยเนาะทุกคนบ่ Phomma ก็เลยสิมาบักเนาะโอเคทุกคนเฮาไปเบิ่งนำกันว่ามีกกเลยแน่สุกโอเคเนาะทุกคนซึ่งว่าตอนนี้บ่าว Phomma ก็ได้มาฮอดโซนกล้วยแล้วเนาะเฮามาหาหยังเลาะนำกันว่าต้นใดที่ว่ามีกล้วยสุกเนาะทุกคนเงาใดเนาะบ่าว Phomma ก็ยังบ่ทันเห็นเนาะได้ยินแต่แม่เพิ่นว่ามีกล้วยสุกเด้อเนาะให้บ่าว Phomma มาบักก็เลยว่ามีฮู้ว่าเป็นต้นเลอเนาะทุกคนต้องได้ย่างเลาะเบิ่งเนาะนี่ก็สิเป็นโซนกล้วยเนาะทุกคนให้ลกเก้าก็แม่นเนาะแต่ว่ามันหกแล้วแหละเนาะกกได้เนาะนี่ก็มีสุ่มหนึ่งเนาะทุกคนแต่ว่ามีสามเครือแต่ว่ายังบ่เห็นเครือใดสุกเนาะทุกคนนี่นี่เนาะนี่ก็มีนี่ก็เครือหนึ่งบ่ทันสุกเนาะทุกคนอันนี้เครือหนึ่งอ่ะบ่ทันสุกนี่ก็มีนี่เครือหนึ่งเนาะทุกคนแต่ว่ายังบ่ทันสุกเนาะโซนกล้วยก็หกแห้งเนาะทุกคนนี่ก็สิเป็นสวนมันต้นเก้าก็แม่นเนาะทุกคนพาทุกคนมาลุยป่ามื้อนี้เนาะโอเคทุกคนตอนนี้บ่ Phomma ได้เห็นกล้วยสุกแล้วเนาะที่แม่เพิ่นบอกให้บักนี่เลยทุกคนอยู่ทางหน้านี่เนาะบ่ฮู้ว่าเป็นกล้วยหยังเนาะทุกคนกล้วยอีเตาะบ่กล้วยหยังนี่เลยเนาะนี่เลยทุกคนกล้วยสุกคาเคือสุกสุกแล้วหวีนึงเนาะทุกคนหวีอยู่ทางหน้าเลยเนาะต่อมาบ่ Phomma ก็สิบักลงมาเนาะทุกคนนี่เลยทุกคนสิใช้ไผ่โต้ตัวนี้เลยเนาะบักโกโกยลงมาบัดนี้นี่สิเป็นเครื่องมือที่ถือมาเนาะทุกคนกาบ่าว Phomma ก็สิไปบักโกโกยเนาะมาเบิ่งกันเลยว่ามันสิมีหวีใดที่ว่าสุกหวีหวีใดที่ว่าบ่สุกเนาะทุกคน โอเคทุกคน ตอนนี้ก็กล้วยของเรากำลังหักลงมาแล้ว โอ้ นี่ทุกคน ตอนนี้ก็ ได้กล้วยลงมาแล้วทุกคนเนาะ โอ้หักบ่ อ่ะ นี่ทุกคนนี่ก็จะเป็นปีปีมันเนาะ สุกอยู่ สองวีเนาะทุกคน มาทุกคนมา กินก้วยสุกคาเคือน้ำกันมานี่ ก้วยสุกธรรมชาติเนาะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ที่ ป่าโซนโก้ยเนาะพี่น้อง บ่ผมสิมาชิมมึงว่าโก้ยมันสุกคาเคือ โก้ยสุกธรรมชาติมันสิหวานส่ำใดเนาะทุกคน หวานสุดยอดเนาะทุกคน โอ้มันเละแล้วเนาะทุกคนนี่เนาะ พอแต่ปั๊บนี่มันก็สิหักแล้วเนาะ เพราะว่ามันสุกคาเคือนี่ก็ น่าจะ สองสามมื้อแล้วเนาะทุกคนเพราะว่า วีที่สองก็เริ่มสุกแล้วเนาะ แต่ว่าวีที่หนึ่งนี่สุกหมดวีเลยเนาะทุกคน บางหน่วยก็ล้นนี่เนาะนี่ทุกคนเนาะนี่ มีมดเจาะเนาะมดกินมานี่ อืม เบิ่ง มาเด้อท่านผู้ชมเด้อกินกล้วยนำกันเนาะ กล้วยสุกคาเคือ อืม หวานคักพี่น้อง ทุกคน กินหมดวีนึงจัง จังถือมือเนาะทุกคนเนาะ โอเคเนาะทุกคนเนาะ หลังจากที่ว่าบ่าว Phomma กินอิ่มบ่าว Phomma ก็สิได้แบก แบกมือ มือพันอยู่เทงแล้วเนาะทุกคน มือพันเป็นเป็น เป็นวีเป็นวีอ้อมอยู่เทงแล้วเนาะเพราะว่าอยู่นี่มัน มันหกจะแม่นเนาะทุกคน โอเคเนาะทุกคนซึ่งว่าตอนนี้ก็แนวโกย ออกมาฮอดบอนแปดแล้วเนาะ ต่อมาก็ เบ้า Phomma สิหากินกินอ้อยเนาะทุกคนสิหาตัดอ้อยเนาะ นี่ก็สิเป็นบริเวณ อ้อยเนาะทุกคน แล้วผมสิเลือกตัด ลำดำๆนี่น่าจะหวานอยู่เนาะทุกคน แล้วผมสิเอาลำนี้ไปกินเนาะ โอเคทุกคนซึ่งว่าตอนนี้บ่าว Phomma ก็ได้ตัดอ้อยมาแล้วเนาะ บ่าว Phomma ก็สิกินอ้อยก็เนาะทุกคนจึงสิเอากล้วยมือเทง มากินน้ำกันว่ามันสิหวานบ่พี่น้อง อ้อยสดๆเนาะ อ้อยสดๆจากต้นเลยพี่น้อง Everyone every night โอเคทุกคน ตอนนี้ผมได้ปอกเปิกแล้วเนาะมาซิมเบิ่งว่ามันสิแซ่บดูบ่เนาะหวานอยู่แล้วเนาะทุกคนหวานอยู่อ้อยธรรมชาติอ้อยแบบปลูกแบบบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่หยังเนาะอ้อยปลูกปลูกตามไร่ตามไร่รกไร่หยังนี่นะทุกคนปลูกตามธรรมชาติสำหรับท่อนกกมันนี่หวานอยู่แล้วเนาะทุกคนแต่ว่าท่อนปลายมันนี่บ่แน่เนาะคือสิบ่หวานปานใดท่อนปลายมันเนาะทุกคนมาเด้อทุกคนเด้อกินอ้อยนำกันเด้อ อ้อยนี่เราสามารถเอาไปปั้นเอาน้ำมันแล้วก็ เฮ็ดเป็นน้ำตาลก็ได้เนาะทุกคน แล้วก็เฮ็ดเป็นแบบอ้อย น้ำตาลก้อนก็ได้เนาะทุกคน เฮ็ดเป็นน้ำอ้อยนั่นแหละเนาะน้ำตาลก้อนแบบ เปียกง่ายๆเนาะทุกคนเนาะ ตัวนี้แหละเนาะเขาไปปั้น โอเคเนาะทุกคนซึ่งว่าตอนนี้ก็บ่าว Phomma ได้ ได้แบะอัน แบะโกยมาฮอดเทงแล้วเนาะทุกคน ก็สิ หั่นออกเนาะ หั่นเอาเป็นวีเป็นวีเนาะทุกคน อืมล่นเลยตัวนี้ ทุกคนหวีที่ว่าผมกิน กินคนเดียวหมดไปหวีนึงเนาะ เราต้องพันแต่ แต่ปลายไปหากกเนาะทุกคนถ้าพันแต่กกไปหาปลายบ่ได้เนาะมันสิบาง โอเคทุกคน ในหวีหนึ่งแล้วหนึ่งหวี อย่า หากับมีห้าวไปแล้วเนาะทุกคน หาตัวห้าวบัดไม่ได้ถือมาเนาะ หาก็ได้สองหวี เนี่ย เนี่ย สามหวีเนาะท่านผู้ชม สามหวีแล้วก็สี่หวี มาดู ห้าหวี หกหวี เจ็ดหวีทั้งหวีว่าผมกินเนาะทุกคน ทั้งหมดพอดีได้เจ็ดหวีเนาะทุกคน นี่ กินต่ออีกทุกคน มันหักเนาะ ทั้งหมดได้เจ็ดหวีเนาะทุกคน โอเคทุกคนสำหรับคลิปการพาเบิ่งบักโก้กับมือเพียงเท่านี้เนาะ เป็นยังไงก็ฝากกดติดตามให้ว่าผมในอยเด้อเนาะ